เอามาสักคิวแต่คนเนี่ย
เอาเจ้าว่าเป็นไผ
คือบ่บอกข่อยแน่แต่ข่อยไปอยู่ไสก่อนคือบ่ฮู้นำเขา ไป
แม่นแล้วนอนบ่จักหลับจักนอน
ซื้อแม่ ฝรั่งบอกคุณตั้งแต่อยู่หนองบัวลำพู1919พุ่นน่ะ
ซื้อบ่บัดนี้
เดี๋ยวกูไปกูจะไปให้ฝรั่งกูบอกปอกหน้าของฝรั่ง ตัวคนไทยก็เป็นนะสูตัวกูซื้อ19วันนี่ไหม
ซื้อไตว่า
ซื้อนั่นแล้ว
เออ
เออป้าดนั่นคือร่างการแท้
เอาปีนี้บอสโจเราเฮ็ดใหญ่ตัว
ที่
มักย่อง
เอา
คนมักย่องที่ล่ะ
ธรรมดาละพอดีฉันเนี่ยมาจากโคราชใช่ดิ
เอ้ยหยัง
มาจากโคราชไปดิ
มาโคราช
แม่น
มาเอาบุญน้ำลูกสาวดีบ่
แม่น
มาเฮ็ดงานบุญมหากฐิน
เออมาจากโคราชบัดนี้ครับที่แรกว่าจะขับรถมาเองนั่นแหละ
คือบ่ขับมาแต่
ว่าหุนหวยตำรวจตั้งด่าน
ตำรวจที่ตั้งด่าน
ตั้งด่านยังไงอ่ะโบกยังไงชวนจะกูกินเหล้าไหมสู
เว้าไปทั่วที่ทั่วแดนเลยเพิ่นชอบกินเหล้าแบบไหนครับ
ว่าจะบอกรถปุ๊บคุณยายกินเหล้าไหม กูก็เลยว่ากินสันดอก
ไปด้านใดก็ถามด้านนั้น
เออ
อุ้ยมันบ่แม่นเพิ่นถามว่าดื่มมาไหม
ที่
ภาษาโคราชน่ะ
โอ้คันเดิมนี่คือผิดกฎหมาย
จ้า
อ๋อความหมายแบบนั้น
ความหมายแบบนั้น
เออพัดได้เดินทางมากกับไกลไกลจากโคราชมาศรีสะเกษ มาฮอดบขสศรีสะเกษหิวเข่าบักย่างแห้งจนตาตีกูก็ได้
เอาคือว่ากินมาตั้งแต่พุ่นตั้งแต่ โคราชพุ่น
กินมาแล้วมันย่อยเบิด
เออ
บาดมาลองบขสบาดก็เลยล่วงไปหากินเขาเห็นเขาเขียนไว้ว่าอันข้าวราดแกง
เออ
คอยกับไปสั่ง บัดเอามาให้คอยมันบ่แม่นข้าวราดแกงที่บ้าน
ไม่หยังสั่นน่ะ
มันเป็นแกงราดเข่าแม่
โอ้เลยบ่กินเลย
ไม่เห็นว่ากูต่างบ้านต่างเมืองมากก็คือสิมาตัวไข่กูคักแท้ว่ะ พิษตามกูกูก็เลยบ่กินแม่มัน
บ่กินเลย
เออ ล่วงเขาเซเว่นไปซื้อเขากล่องมากล่องหนึ่ง
ร้านสะดวกซื้อ
ไปให้เคาน์เตอร์เขาคิดเงินอีนั่งนี่ประถามขายมอเตอร์ไซค์ให้กูอีก อ้าวกูหัวก็หัวมอ เซเว่นเพิ่นขายมอเตอร์ไซค์น้ำเนาะ
มันบ่มีจะเดือดหรอกแย่ใจโง่ไปเลย
มี
เพิ่นถามมาจังไหน
พอจะเอาเขากล่องมาปุ๊บคุณยายเวฟไหมว่าท่าน กูก็เลยว่าอ๋อไม่หรอกยายขี่เป็นแต่จักรยานเลยว่ะ
โอ้ยเขาจะผิดเหรอยาย
เนี่ย
เขาถามว่าอบไหมอบไหม
อบไหม
เออ
เอาบ้านบัวหมกหมอเนาะ
เนี่ย อุ้ยกะสิบอกคักบอกแน่ปะนั่นเว้ย
เออบัดนี้มานี่ก็ตั้งใจย่างคักเลย
ตั้งใจหยัง
เห็นในเฟซสะดอก
เออ
รับสมัครออดิชั่น เห็นว่าจังสิก็เล่นเฟซเป็นเนี่ยนี่เท่าๆนะ
โอ้
ลูกหลานสมัครให้
สมัครเฟซให้
ว่าง2 เดือนที่แล้วตอนเล่นไม่ก็เล่นว่าเป็นดอกเคียไปกับเคียมาเนาะ
เออ
เออ
เขามีแต่ว่ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ใช่แต่เห็นหมูเขาโพสต์มาว่าอันพอมันตาย กูก็ว่าสิแสดงความเสียใจน้ำเขากดว่าเป็น
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
กดนิ้วโป้แล้วเยี่ยมว่ะ
แม่มัน เข้าเดี๋ยวนี้เขาโทรหาตัวจะเกี่ยวบ่เพิ่น
บ่แล้ว กูมีหมู่อยู่3 คน
เฮ้ยอาดลาดเลย
ว่าจะหนีเคลียร์ไปอีกไม่พ่อวัน
เออ
รับสมัครออดิชั่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงจำนวนมากว้ายมาได้แล้วข่อยจากโคราชมาเนี่ย
มามือเนี่ย
เออ
เพิ่นเขียนได้4 เดือนที่แล้วพุ่นอ่ะ
ลงไป4 เดือนที่แล้ว
เออ
เอากูคือหัวก็อ่าน
จนว่าเพิ่นไปตั้งวงสองเหรอครับ
กูเปิดฟังมือนี่แหม่
โอ้ยร้องเพลงเป็นสติเลยเนี่ยเจ้าสิมาเลยนี่
ว่าเป็นจะได้เอาปากมาอยู่อ่ะ
ก็หากว่าดอกมองอันกระได
เว้ย
เดี๋ยวนี้เขารับตั้งแต่14 15เท่านั้นครับ
ไว้กันนี่แหละ14น่ะ นี่
อายุเนี่ยนะ
พ่อสอกูนี่แหละ
โอ้
พ่อสอ14เอาบ่ละบ่ละบ่
โห ฟังเสียงกันนะเสร็จแล้ว
ฟังเสียงแน่เอา มาเด้อ
ร้องได้ไหมเพลงนี้
ขอความเมตตาเห็นใจจากพี่น้องชาวหนองคูนะคะ ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้วเคยรักเมียแน่วแน่ไม่แปร เปลี่ยนพัน เมื่อมาเจอเธอ เก็บไปเพ้อจนใจไว้วัน ลงเอ่ยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ วันนี
เดี๋ยวพอแล้ว
้
จะมาลองจนโจกคุณเดี๋ยวนี้
บอกมึงเอ้ยให้กูลงกลางทางบัดอ่ะ
แม็กแอลออฟ
นี่ยังล่ะ
เงินรางวัลมาให้
บ่โอ้ขอบคุณนี่แม่
เออ
ขอบคุณหลายๆป้าดกูก็ว่ามันผู้ใดสู
แม่นไผล่ะเฮ้ย
อุ้ยแล้วหัวก็ขายที่ได้มือเนี่ย
เอาที่แม่ข่อยในเจ้าของที่นาราชาที่ดินในมหาเศรษฐีเมืองศรีเกษได้นี่
อุ้ยนี่แล้ว
ขายยังไงล่ะเฮ้ย
ขายที่นอนเก่า
เฮ้ย
หลานเงี้ยวใช้แล้วเอาไปขายแต่150
บอกครับว่าเนี่ยมาทางนี่มาทางอีสานใต้มันต้องจุงกระจุงกระร้องเพลงแบบนั้นได้ไหม
ฮะ จุงกระจุงกระ
จุงกระไม่เอาบองโปรดกรุบกรุบกันเนี่ยเพราะว่ามาแถวสุรินทร์แถวศรีสะเกษเนี่ยไม่หลายภาษา
อ๋อ วี อาเลนีเนียงเตอโดอีนา โอละนอเนียงนา วันนี้การดา อยู่หนไหน
ห่วยมาตั้งแต่ไหนบ้าง
ไม่เว้ยมันก็คือดอกเพลงนี่แม่
ฮะ
มานี่มันต้องจังที่
เป็นไหน
หนุ่มศรีสะเกษภาษาเว้ากวนกวน พังแล้วบ่มวนคำเว้ากินกินไปไป โตโตเฮาเฮา
นักร้องเต็มแล้วยาย
ฮะ
นักร้องเต็มแล้วจ้ะ
โอ้กูหนีดอกสัตว์
เดี๋ยว
เนี่ย
ยังขาดอีกตำแหน่งหนึ่งอยู่
นี่ยัง
ขาดภาคว่ะ
ภาค
ขาดผู้ภาค
นี่แหละผัวกูได้ที่ดีดิ
ผู้ใดผัวเจ้า
ผัวกูเลยอีภาคมาเนี่ยนะ
ผู้ใดผัวเจ้าด้วยนี่
พออยู่นี่ล่ะ
อ๋อโรงเรียนนี่นะ ต้องการคนเสียงใหญ่ๆ
เสียงใหญ่ๆ
เสียงผู้ภาคเรื่องภาคนิทานเนี่ยบ่มีผู้ภาคให้ได้นี่
มา
ภาคให้เจ้าบ้านเนี่ย
เอาเสียงใหญ่ๆจ้ะ
เสียงใหญ่ๆ
สวัสดีพี่น้องชาวชน เป็นไงสบายดีกันทุกคนป่ะสบายดีไหม คิดถึงนะจ๊ะคิดถึงนะจ๊ะ เป็นไงได้กันครบหมดยังเงินหมื่นนะได้ยัง ฮะ ก็บอกแล้วไม่ทำบัตรคนจนไม่ทำบัตรโดเดี๋ยวก็ทุ่มด้วยโพเดียม
ว่าจะทำอยู่ครับแต่ว่าเขาไม่ทำให้
ที่
แล้วก็ลงทะเบียนดิจิตอลในหลงแต่คนแรกเลย
ว่า
บ่ได้เลย แต่ว่าจักสิได้หรือบ่ได้สิเรียกตั้งไม่เลยนี่
จังหวะ
ต้องการภาคเป็นเรื่องเป็นราวเป็นนิทาน
เป็นเรื่องเป็นเล่า
เสียงนี้เสียงใหญ่ๆ
ที่
จ้ะ
เห็นว่าสีสั่ง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้บอสโจกำลังสิสั่งหนังครับหนังเรื่องขายอ้อเดี๋ยวนี้บวงสรวงไปแล้วบอสำเร็จบวงสรวงไหมวันที่11
หนัง
ธันวา
ที่บวงสรวงอีก
ได้ทีมงานผู้กำกับผู้เขียนไม้บุพเพสันนิวาสหนังเรื่องร่างทรงนี่มาเขียนให้โดยเฉพาะเลยเป็นเรื่องลี้ลับขายอ้อ
อ๋อ หลังจากจบค่ายอ้อแล้วสั่งต่ออีก
สั่งตัวเรื่องอย่าง
ค่ายเข่า กำลังเอาเป็นนะ
ไอ้เข่านะมันเดี๋ยวนี้ไอ้เอาต้องการนักพากย์บอสโจกำลังหาเลยเดี๋ยวนี้เสียงใหญ่ๆครับ
เตี้ย
เอาง่วงมาทำไมล่ะ
เพชรบ้านแพงโปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ
โอ้
ให้เสียงภาษาไทยโดยคัมบอสณลุ่มน้ำป่าอเมซอน
โอ้
ยังมีฝูงกอริลลาอยู่ฝูงหนึ่ง
นี่
ซึ่ง กอริลลากลุ่มนี้จะหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงคนมาก ทำมาหากินอยู่ตามภาษาของกอริลลา ในฤดูหน้าฝนกอริลลาจะหากินลำบากยากนะ แต่ในฤดูหน้าแล้ง กอริลลาตัวผู้จะสรรหาตัวเมียเพื่อมาผสมพันธุ์ กอริลลา ซึ่งเป็นสัตว์หายากและเหลือน้อยที่สุด
แม่นหยังเยอะป่ะ
พ่อแหลมพ่อแหลมพ่อแหลม
ฮะ
พ่อแหลม
อุ้ย
นายสมบัติพิลาจันทร์หรือแหลมทองการแพทย์ เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมพุทธศักราช 2492 สิริอายุ 75 ปี ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาจะเป็นคนที่น่ารักต่อครอบครัวเป็นคนที่รักครอบครัวมาก เป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมเป็นอย่างดี ยามว่างเขาจะไปหาจุดบั้งไฟทั่วประเทศ
และวันนี้ก็ไป
บางทีบั้งไฟนั้นก็ซุ วันนี้ก็ไป
ได้ยินข่าวว่าเสียมา
เมื่อเย็นนี้เขาจุดพลุยายแหลมตื่นนึกว่าบั้งไฟขึ้น แหลมทอง
วันนี้ก็เสีย13,000
นี่ มันนั่นคือว่าบ่มีเงินคือสิเสีย13,000
ยืมหน้ายืมหลัง
โอ้แหลมมึงมาแล้วก็ดีกำลังพากเรื่องอยู่พอดีเลย
เออ
โอ้
ภาคแม่มึงที่
เจ้าหงอคงเจ้าไปไหนมาวันนี้เจ้าบอกข้าหน่อยได้ไหมข้ารอเจ้าตั้งนานรู้มา <laughs> ทำไมหน้าเจ้าเหมือนลิงมากเลยรู้มั้ย
โอ้ยบ่ได้ก็ว่าแต่เราลิง
ก็ถือว่าจะของหักเนาะ
ที่ว่าคักจะไหนภาคหนังเนี่ย
อันนี้มันไม่ใช่นิสัย มันมาเป็นงานศพเลยเนี่ย
เอามาเป็นแล้วศพมันเป็นอย่างแหลม
กูว่าได้ตายมึงสิมัน
มันบ่ตายบ่เป็นอย่างอ่านไว้ก่อนแหลมเวลามึงตายยีดีสิได้บ่ต้องอ่านเพราะว่าประวัติมึงนี่ขนาดมือเผานี่จังใดก็บ่ได้เผาเพราะว่าประวัติมันยาว
เอาไปเฮ็ดหยัง
งานอย่าง
มึงจะไปย่านตายหาที่แตกอย่างปีนี้75ปีมันว่า
เออ
เดี๋ยวกูไล่เบิ้ง76นั่นยังอยู่ได้อีก2 ปี
แน่
บ่ได้แต่งอีหลี
อยู่ได้2 ปีเลย กูว่าถ้าตายพ่อมึงเหมือนแม่
แน่
ถ้าใจมึงก็ไปอ่านไม่ถ่าพ่อมึงที่ล่ะ
เว้ยข้าจันกูจะให้คนมาขึ้นมะพร้าวมาเลยค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่สวยไม่งามที่ว่าอ่านประวัติก็หนาคนจะได้คนไม่ได้ตาย
แหลม เข้าใจว่าการแสดงป่ะ เมื่อนี่งานลูกสาวได้งานยีหลาวหญิงเนี่ย เล่นในพี่ให้น้องเบิ้งเนี่ยมาแต่หลายหม่องหลายแก่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
เออ
มึงสิมาใช้อารมณ์จริงเฮ็ดหยังแหลมเซียวหมอเอ้ย
ปีสบ้าได้เนี่ยปีสบ้าข้อหน้าผากเล่น
โอ้ยกะสิมาใช้อารมณ์สิเศร้าเศร้า
หมด
กูเล่นน้ำได้กะสิมาเป็นแบบนี้เฮ้ยหยุด
เอาบ่เล่นมึงจะไปใช้กับไปเลย
เสียบ้างไฟอย่ามาใช้อารมณ์หนาเวที อย่า กูให้เสียเลข
มาเลย
มาแม่แหลม มาอย่าห้ามกูนะ
มวยคู่แรกของเรา
อยู่นี่มันมีแต่หมอน้ำเอาไปหมอน้ำประชันมวย
สอแหลมทองผู้ชายหีบทองคำมอดพรขุนเดชฝ่ายแดงได้แก่แหลมทองเพชรส้มลี
<laughs> พ่อกับแม่สุดีกันบ่
มาแม่แหลมมาแม่มา
แน่
มาแม่มา
จับมันไว้จับมันไว้
จับไปเฮ็ดหยัง
กูสิหนี
โอ้ยลูกอีนุ่ยเอ้ย
แน่
เอาลูกจะไหนเนี่ยกูตัวนั้นน่ะ
เนี่ยแล้วมึงดูนกเขาเหรอเขาเป็นลูกมันล่ะ
นี่จะมาขายหนากัน
ขัดท่านมึงกับลูกอีเตยคือกัน
นั่นลูกจะได้เมียกู
มึงคือดูน้องเขาชูมือเชิญ
อุ้ยจะเขาเอียงกันดอกเว้ย
มาเอ้ยไม่เอาอีเวอร์ออกมาอย่าเอายายแหลมออกกูบ่เล่นว่านั่นเอาบักงอกก็ได้เอาบักเง่าก็ได้
เอามันหนีเอามันหนี
เอาเจ้าไปเรียนผมไม่เอาเขาหนีหรอแม่เว้ย
กูย่านมัน
ถือหยังออกมากเลยนี่
ว่าบ้างขอหลังที่
ไม่หยัง
บ้างขอน้ำแม่งที่ใหญ่เลย
ไม่หยัง
ปีสวะปีสวะปีสวะ
เจ้าเล่นเป็นตัวไหน
เป็นพระอภิมาไน
โอ้มีปีเป็นอาวุธ
เออ
คอยอยากเห็นเงื่อนนางเอกในเดียงเอาเป้าให้คอยเบิ้งดูเอา
ไหวเป้าคืนในตีนชิ้นตีนทิ้นเพิ่งว่า
ปากโต มันจะถามก็คือกันว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังดังและเกิดแรงรักพระอภัยมณี เป้าขึ้นปุ๊บผีเสื้อสมุทรโผล่ขึ้นมาจากน้ำเลย จากทะเล
โอ้ย ไฟใบบ่เขาผู้ใดบานอย่าง
เป็นหยังนะนี่แม่
เอากระเสียให้ตัวขันค้นหัวจะเป็นจี้ปี
แล้วให้ยังบ้านเขามวนซืนกันหมดนี่
บ่ให้จังได ห้องน้ำหลายหลายเจ้าห้องน้ำดี
เอาก็ห้องน้ำดีละสิไปให้ยังบ่เนี่ย
น้ำบ่ไหล
ได้ไหม
จะสิไปอุจจาระใส
แม่พูดใจละ
ฮะ
แม่พูดใจละ
ฉี่
นี่อย่าบอกจะเพิ่นกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่
แม่
สวัสดีพี่น้องชาวบ้านหนองพันโลงค่ะ
ไม่ยังน้องพันโลง
น้องครูกับพันโลงอยู่กัน
โอ้ย
พ่อเว้ย
เลือดเลือดเปิดเสือแต่ใส่หัวหลอดไฟ
คนละอย่างเลย
หลายทลาบาน
หลายเต้าผู้ใดกับมอหอมบุญงานลูกสาวเนาะ
ซื้อบัตรละเท่าไหร่ล่ะแม่
120
109โอ้ขันหาบัตรร้อยสิหลายก็ดีอยู่เรื่อง
เอางานการกุศลได้เลยครับกำนันเอกเอนเตอร์เทนเมนต์เลยครับ จัดงานเนี่ย
เอกพ่ออุ้งอิง เสียใจเด้อ
ได้ยัง
พ่อใหญ่เอกก้อนสีแดงนี่หน่อยถามเราเบอร์
ได้ยัง
เราได้ไผ่ อียืนเซเว่อยู่นี่เราเนี่ยเกาพ่อใหญ่เอก
พ่อเอกเจ้าก็สิกินบ่เรียกคักวันเดียวเลย
ว้ายแต่เมื่อกี้กับน้องเวอร์น้องเวอร์แล้วล่ะ
ไม่น้องเพื่อเพื่อน มายังมานี่ยังมานี่
ฮะ
ยังมาพี่
ยางไปว่าได้
เป็นยังคือสิยังบ่ได้
แม่เจ้าไปยังแม่
ไอ้ทางคนนี้
หุบปาก
แน่
ไม่ใช่นี่หรอกคอยสั่ง
ซักเราเห็นหยัง
ว่าจะถอดโบออกมาได้เสีย20 บาทตอนนั้น
งานการกุศล
ดีว่าทำบุญน้ำเพลิน
เออ
มาเฮ็ดกับมาเฮ็ดบุญมื้อนี้เป็นบุญกฐิน
บุญกฐินตัว
ก็ยังซาแต่
มื้อก็จะเป็นบุญพระเวท
บ้าดิพระเวทกับบุญชีบุญตัวนี้
ป้า มางวดก่อนฝนตกระเบียบมากกับฝนตกมากมื้อนี้ฝนบ่ตก
บ่ตกแล้วเหมือนฝ่าเหมือนฝนแล้วเนาะ
คนก็เต็มเดินคือเก่าเนาะ
ว่าอย่างงามๆเลยเว้ย
มันยังงามบ่ได้ข่อยสิไล่หัวหน้าออกอยู่นี่
เวลาเราออกเฮ็ดหยัง
จมแต่ว่าข่อยเล่นตลกบ่ดีบัดตักผู้เดียวว่าสั่นจ้อมท่ออีหยังเนี่ย
ว่ามันเข้าใจผิดดิเดี๋ยวนี้
พ่อยี่โจไหม
โอ้ย
สองขา
โอ้ย
โอ้ย
เอา
ดากอีนี่มันคือเป็นสองเพียง
มันพิการ
พญายุก็จะเป็นเฮ็ดลูกเฮ็ดเต้าเนาะ
ไปว่าถอดออกเราใส่สองขา
เพราะแม่นเขาเห็นไข่มดลูกไปแล้วติบัน
ตายว่าบ่นี่
มาปีไหนกายพ้นปีนั้น
เอา
พญาแหลม
ป้าพญาแหลมเจ้าคือรอข้างแต่พนะ เซ็ตยายเวอร์เลยพะนี่ ฮะ เออ
โอ้ยแม่โยกกับพ่อโยกมาเท่าได้กันครับแถว
20 บาทนี่นะ
ไปไปไป
อุ้ย นี่ต้องพวกมือไวๆอยู่นี่ ไม่ใช่จืนน่ะ แม่ไม่ใช่จืนไปใส่แล้วมันยายแหลม
โอ้ยสิไปถามหาอย่างครูมา
อีเกนไปซีเบ็ด
ตั้งแต่นี้ก็จะสิรอดปีนี้บ่เดียว
คอยเบิ่งโทรทัศน์ซุมือป่ะ โทรทัศน์เบิ่งยายแหลมกับยายจืนซุมือพะนะว่าบัดคำหมอดของห้องนั้นก็มาถามหากันน่ะ
เอากูมานายไม่ใช่นี่แต่บ่เดียว
เอานั่งลง เอานั่งลงพอนั่งลง เป็นอย่างอีกเลยนี่
ขอเอาเลยเถอะ จมจากหัวใจจริงเลย
จากใจจริงเลย
เนี่ยคนหัวจากจากอยู่
เป็นอย่าง
หัวหน้าว่าตลกลิ้นบ่ได้หัว ปีกายนี่แปะ200งานพิตาศรีสะเกษ
เออ
ปีนี้ศรีสะเกษเริ่มมาอีกแล้ว
มาอย่าง
ห่างกันบ้านละ4 กิโลเมตรจ้า
จังว่าได้ไปไกล
ทุกคนกันเลยอันเก่าอันเก่าอยู่นี่ล่ะ
เออ
มุเจ้าเก่าหัวให้เด้อ
ถ้าพ่อครัวคนไรไปผู้ข่อยลงกันแท้นี่วันนี้
ห้าหัวหน้าไล่ข่อยออกแต่ว่าข่อยก็มีนโยบายของข่อยอยู่
นโยบายยัง
หัวหน้าผู้ใดจมดูข่อยก็จะไล่ออกคือกัน
ช่วงหนึ่งเราล่าไปราชการต่อ
ล่าข้อหามือบ่ล่ะ
แม่ล่าหามือไปเบิ่งวงสองเพิ่น
ว้าว
แม่หยัง
มีมบัด โอ้โห พี่ปิน พี่ปินทอง
เข้าใจผิดบ่ยาย
พี่ปิน
เข้าใจผิดบ่
เอาปินทอง
จังไดจะมาว่ากูปีนท้อง
โอ้ยหู
โอ้ยอีหยังมือ
ปินทอง
ฮะ ปีนท้องเธอเป็นตัวอย่างนะ
เป็นนางเอก
ชื่อว่าจังได
แก้วนามา
โอ้ย
ไป อีปอบ
อุ้ยกลัวมั้
มึงมาผิดหมองแล้ว
กลัวมัน
แก้วหนามาแม่มึงตีกูเป็นพระอภิมาไนย
พระกินเชียงไง
พระอภัยมานี่ปีตีละพระ
บ่ฟังกันแน่นอน
พระอภัยมณีมันคือลิงแต่บ้านเนี่ย
กูบ่ได้คือลิง
ไม่หยัง
ลิงมันดื้อมาคือกู
โอ๊ยเป็นพักกินท้องให้หนูเนี่ย
บ่เป็นดอกเลี้ยงเล่าเขาดีแล้วเอาพอเป่าปี คอยถามเบิ้งนางเอกของเลี้ยงนางสักวันเจ้าแย่เจ้านางสักวัน เจ้ามาผิดเลี้ยงแล้ว
ขณะนี้วานอนกำลังสูบซา
มโนลามาทอนั้นสิโสปีกนกกับหาง
อย่างเงี้ย
ละจังมโนลานาง สิเสินบน ลอยอยู่ทาง ฟ้า โอ้ย มโนลา
เอาละ
เศร้าเฮ็ดหยังเศร้าเฮ็ดหยัง
อีรอด
เป็นบ้าเรียนไปบ้านเรียนรถเรียน
มึงเฮ็ดเขาเยอะเย้ยกูดิ
เจ้าเป็นยังเนี่ย
โอ้ย มูบังการแต่งตัวทีเนี่ย
ไม่หยังสั่น
มโนลานาน้องใส่สุดไปน้ำไปเลยน้ำสาหลวงอนุดา
มโนราแม่หยังว่าแม่กับเบี้ยผี
เพียงกับเบียดนี่ปีกกับนี่
มันบินขึ้นทุกทีละปีกมึง
ขึ้นละเนาะ
ป้าดมโนรามีหอดไข่ แม่มโนราแม่ไข่
แต่ว่าใครหลุดได้แล้วนะ
ที่ไปใช้ละบาท
สิไปเล่นน้ำสายหลวงอโนดาสายตาฟาดตองอุ้ย
เดี๋ยว
พี่ต้น
ให้กูจะหอแน่ สมก็แม่นติสมประโด
มันเป็นสมประโด สมน้ำว่าอาบ
อย่าว่าตัวไอ้น้ำว่า
พี่ต้น
ไม่ใช่แหลมฉี่ใส่มือเจ้าเตี๋ย
แม่มึงติ้ว เอาซื้อกูส่วนลวดแท้
นั่งลงไปเอกสิพา
คือว่าทำกูเป็นลูกโป่งทันที
นั่งลงสิพาเอานั่งผีเสียสมุนออกมา
ผู้ใดอีกบ้าง
นั่งเอก ในขณะข้างนั้น นางผีเสียก็จะมาตอดให้กูไหล ผีเสียสมุนก็ได้ตามหาพระไพมณีด้วยความ โอ้ย
มีสิ่งอีกใช่ไหม
นี่ยังอีก
อันมึงขาดมึงขึ้นมานอนสีสาม
เอามันจะไปปลุกข่อยว่าหัน
ออกมากระชับกระเฉงว่านั่นดู
เอาแบบชัดเจนนะ เอาดีๆนะ
ในขณะข้างนั้นนางผีเสียสมุนก็ได้ตามหาพระไพมณีด้วยแล่นเข้าไปไหมแล่นเข้าไปอีกแล่นเข้าไปอีกแล้วก็แล่นออกมาใหม่สะบอนแล่นออกมาใหม่แล่นออกไปเพื่อรักพระไพมณีด้วยความรักพระแล่นเข้าไปอีก แล่นเข้าไปแล้วก็แล่นออกมาใหม่แล้ว ไม่มีเนาะ
มาแล่นที่ยังกระดอกกระเดีย
ในขณะขับนั้นด้วยความรักของนางผีเสื้อสมุทรเหลียวเห็นพระอภัยมณีลูบเข้าไปลูบเข้าไปจูบปากพระอภัยมณีด้วยความรัก
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
สูหิวก็หายมาแต่ใส่ หากินสิ้นสู
ผู้ใดนี่
พ
พระอภัยมณี
ระเอก
พระเอกว่ะ
แม่น
เข่าพูดข่อยบ่ล้ำน้ำดอก
เอาถอบผีแม่มึงดิผีมากูเข้าไปฆ่าพ่อมึงผิดดิ
ข่อยเมียบ้านดอกว่าพระเอกเข่าพูด
คือบ่เลย
มึงเป็นตัวอย่าง
ว่าเรียนนะ เป็นผีเสื้อสมุทร
ฮะ
เป็นผีเสื้อสมุทร
รุ่นนี้มันผีเสียสมุทร
มันต้องเป็นหยัง
ผีเสียฮิปโป
พอ บัดหลังเอาไว้รุ่นมาล้ำน้ำหนูนะ
ในขณะครั้งนั้นสองพระเอกหนุ่มบอยแบนด์ก็ได้เดินทางมาจากเขาเหลี่ยมซาง
โอ้ย ตลกขนาดนี้
แสดงว่ามาจากเกาหลีกับญี่ปุ่นจากต่างประเทศ โอ้โหเขาเดินมา เพื่อจะตามหาศิษย์ผู้พี่